ถ้าชีวิตติดขัด แล้วก็ไปลองทุกอย่างมาแล้ว ก็ยังหาทางออกไม่ได้ การที่ได้พบกับ Higher Self ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะเป็นทางออกเป็นคำตอบให้กับเรา ถ้ามาเจอย่าเหมี่ยวนะคะ ย่าเหมี่ยวจะต้องไปตาม step คือย่าเหมี่ยวต้องเคลียร์ให้คุณก่อน เคลียร์ให้คุณเบาเบาเบาก่อน ย่าเหมี่ยวก็จะต้องพาคุณให้ไปเคลียร์ แล้วสุดท้ายเลยเราถึงจะเจอกับ Higher Self คือเราเหมือนกับว่าเราต้องพยายามช่วยตัวเองก่อน ย่าเหมี่ยวต้องช่วยคุณก่อน แล้วคุณก็จะเข้าใจเข้าใจเข้าใจไปตามลำดับ จนสุดท้ายแล้วอันที่หนักสุดเนี่ยแหละค่ะ เราก็จะขอให้ Higher Self ช่วยมาตอบ ช่วยมาอธิบาย การให้คำตอบของ Higher Self มันไม่ใช่อะไรสำเร็จรูป ทางออกสำเร็จรูปนะคะ ต่อให้ Higher Self บอกคุณแล้วว่า อ๋อ คุณติดอย่างนี้อย่างนี้ แต่คุณก็ยังจะต้องไป take action ไปทำเพื่อให้คุณหลุดออกจากปัญหานั้นค่ะ